สวัสดีครับผมเฉียบเสียบคานครับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่านะครับที่เฉียบวางไว้ให้ในกลุ่มนะครับห้ากลุ่มสองพันชีวิตมาสามพลาดสองนะครับน่าเสียดายอิตาลีมากๆเลยนะครับถ้าดอนนารุม่าไม่รับหลุดมือและไม่เสียประตูตีไข่แตกเนี่ยโอ้โหน่าจะรับประทานกันไปส่วนโปรตุเกสนะครับเมื่อคืนนี้พระป่าคว่ำนะครับนะก็ต้องบอกว่าพลาดเต็มๆเลยนะครับโรนัลโดยิงจุดโทษไม่เข้านะครับแต่ก็มาได้ประตูชัยช่วงท้ายเกมจากทางด้านของรูเบนเนเวสนะครับส่วนหน้าช่องนะครับให้ไว้เก้ามาหกพลาดแค่สามนะครับนั่นก็ถือว่า happy กันไปเพราะฉะนั้นครับใครอยากมีกลุ่มดีๆเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลเอาไว้ดูฟุตบอลแบบฟรีๆสามารถเข้ามาอยู่กับลุงเฉียบได้มีแนวทางฟุตบอลสดให้ตลอดทั้งวันรวมไปถึงชุดโครงการตัวเน้นตัววีที่ลุงเฉียบจะวางให้ในทุกค่ำคืนนะครับแล้วก็ยังมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนนะครับถ้าทีมเน้นที่ลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยในวันถัดไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนแล้วก็กิจกรรมอีกมากมายในแต่ละเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาได้เลยไม่ได้เสียอะไร แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางให้ก็ได้นะครับส่วนค่ำคืนนี้ครับวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมก็ยังอยู่ที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับวันนี้ลุงเฉียบก็หยิบยกมาทั้งหมดเก้าคู่เหมือนเดิมบทวิเคราะห์ทั้งหมดจะเป็นยังไงแนวทางไปทางไหนเดี๋ยวลุงเฉียบจัดการให้นะครับเอาละครับเรามาเริ่มที่ฟุตบอลคู่แรกครับเราไปดูเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรประหว่างเจ้าถิ่นนะครับไอร์แลนด์เปิดบ้านรับมือการเยือนของนะครับตาไก่ฝรั่งเศสเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีในส่วนเกมคู่นี้ครับเหมือนเดิมยังมีกิจกรรมดีๆครับทายผลสกอร์ว่าจบลงที่ไหร่ใครผู้ชนะสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยเพื่อลุ้นรับของรางวัลจากลุงเฉียบเสียบคานผู้ชนะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ลุงเฉียบวางไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่รู้ตัวว่าถูกรางวัลเนี่ยสามารถทักเข้ามาหาลุงเฉียบได้เลยนะครับที่ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด ก็บอกกันได้เลยว่าเฮ้ยผมถูกรางวัลนะครับมารับรางวัลอะไรแบบนี้เดี๋ยวเฉียบจัดการให้นะฝากไว้แล้วกันร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับกรุ๊ปนี้เป็นกรุ๊ป ดี นะครับทางด้านของเจ้าถิ่นไอร์แลนด์พวกเขาอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับสามเกมชนะหนึ่งแพ้สองมีสามแต้มก็ถือว่าตารางคะแนนเนี่ยยังไล่เลี่ยกับยูเครนอยู่ยูเครนอันดับที่สองในในในพื้นที่เพย์ออฟเนี่ยพวกเขามีเพียงแค่สี่แต้มนะครับส่วนด้านของฝรั่งเศสเนี่ยลอยลำอยู่นะสามเกมชนะรวดทั้งสามเกมมีเก้าแต้มเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เก็บอีกสามแต้มได้การันตีได้เลยว่าฝรั่งเศสได้ไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลกสองพันยี่สิบหกแน่นอนเพราะฉะนั้นตารางคะแนนกลุ่มนี้ต้องยกให้ตาไก่ฝรั่งเศสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการนะครับก็เป็นทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็เสมอหนึ่งเกมโดยที่ไอร์แลนด์ไม่เคยชนะฝรั่งเศสได้เลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างฝรั่งเศสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นไอร์แลนด์ครับพวกเขานะครับนะชนะสองแพ้สาม สองนัดหลังสุดแพ้รวดนะครับก็แพ้กับฝรั่งเศสในเกมแรกก่อนที่บ้านของฝรั่งเศสแล้วก็อีกหนึ่งเกมเนี่ยแพ้กับยูเครนในบ้านของตัวเองไปห้าประตูต่อสามเพราะฉะนั้นครับฟอร์มไม่ค่อยสู้ดีนักสำหรับเจ้าถิ่นอย่างไอร์แลนด์นะครับส่วนด้านของฝรั่งเศสห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับชนะสี่แพ้ไปเกมเดียวสี่นัดหลังสุดชนะรวดนัดล่าสุดเปิดบ้านไล่ถล่มอาเซอร์ไบจานไปสามประตูต่อศูนย์เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้ต้องบอกว่าห้าเกมหลังสุดก่อนจะมาเจอกันต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างฝรั่งเศสดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นไอร์แลนด์ครับพวกเขาน่าจะมาระบบ สี่ สี่ สอง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับผู้รักษาประตูก็เป็นโอรับเซนนะครับนะกองกลางก็มีทางของโยฮันเนสซันนะครับฮารัสซันรวมถึงกองหน้าอย่างกุดมุนซันนะครับแล้วก็ยังมีกองอ่าริมเส้นตัวเก่งนะครับจากฟิออเรนติน่าอย่างอัลเบิร์ตกุดมุนซันอีกหนึ่งตัวก็ดูตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะครับเหมือนเดิมสำหรับเจ้าถิ่นอย่างไอร์แลนด์นะครับส่วนนักผู้มาเยือนอย่างฝรั่งเศส พวกเขานะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันสำหรับลูกทีมของดิเดียเดชงนะครับก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างไม้เมยองกองหลังมีอุปาเบกาโน่นะครับวิลเลียมซารีบามาโรกุสโตครับเตโอฮานาเดสตรงกลางมีราบิโอนครับนะรวมถึงด้านของนะครับเกนเฟตตูรามนะครับไมเคิลโอดิเซ่แล้วก็ด้านของนะครับกินสรีโคมันส่วนด้านบนนะครับก็เป็นทางด้านของอูโกอีกิติเก้กองหน้าจากลิเวอร์พูลนะน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงส่วนทางด้านของอาคิเรนเอ็มบัปเป้เนี่ยต้องเช็คฟิตหน่อยเพราะว่าเกมล่าสุดกับอาเซอร์ไบจานมีอาการบาดเจ็บนะครับหรืออาจจะไม่ได้ลงสนามเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับถึงแม้ว่าจะไม่มีเอ็มบัปเป้แต่ฝรั่งเศสก็ยังดูเหนือกว่าสำหรับลูกทีมของดิเดียเดชงนะครับลุงเฉียบมองว่าการบุกไปเยือนไอร์แลนด์เกมนี้พวกเขาต้องการสามแต้มส่วนไอร์แลนด์เนี่ยเป็นรองค่อนข้างเยอะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบจะมองว่าฝรั่งเศสดูเหนือกว่าน่าไปเชียร์ฝรั่งเศสมากกว่านะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาทางด้านของฝรั่งเศสเป็นต่อไอซ์แลนด์เจ้าถิ่นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้เพราะว่าเกมแรกเนี่ยจบไปที่สามประตูนะครับนะเพราะฉะนั้นเกมนี้สองประตูยืนพื้นลุงเฉียบมองว่ามีครับเพราะฉะนั้นไปเชียร์กำแพงบนที่สามช่วงตัวได้ส่วนการต่อที่ หนึ่งจุดห้า สองครับลุงเฉียบมั่นใจฝรั่งเศสเพราะเขาต้องการสามแต้มเพื่อนะครับนะเข้ารอบสุดท้ายไปเล่นฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหกนะครับแบบอัตโนมัติลุงเฉียบว่าเกมนี้พวกเขาเต็มที่สำหรับลูกทีมของดิดิเยร์เดชองนะครับไปเชียร์ฝรั่งเศสครับ หนึ่งจุดห้า สอง บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างทีมชาติเวลส์ครับเปิดบ้านรับมือการเยือนของเบลเยียมเกมคู่นี้คิกออฟราติน หนึ่งสิบห้า เช่นเดียวกันในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป J นะครับทางด้านของเวลแล้วก็เบลเยียมเนี่ยถือว่าน่าสนใจครับทางด้านของเบลเยียมครับผู้มาเยือนเนี่ยห้าเกมชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครมีสิบเอ็ดแต้มตามหลังมาซิโดเนียอยู่เพียงแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดเช่นเดียวกันครับเวลห้าเกมที่ผ่านมาพวกเขานะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบแต้มตามหลังอันดับที่หนึ่งอย่างนอร์ทมาซิโดเนียหรือว่าทีมชาติมาซิโดเนียเนี่ยอยู่หนึ่งคะแนนแล้วก็ตามหลังเบลเยียมอยู่หนึ่งคะแนนเพราะนั้นครับคู่นี้ถือว่าสำคัญมากเพราะว่าแข่งห้าเกมเท่ากันถ้าใครชนะจะขึ้นเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม J ทันทีเพราะนั้นถือว่าน่าสนใจสำหรับเกมนี้นะครับส่วนในเรื่องของนะครับใน Head to Head คู่นี้เจอกันมาห้าเกมหลังสุดครับเป็นร่างของเบลเยียมชนะไปทั้งหมดสามเกมเสมอไปสองเกมโดยที่เวลไม่เคยชนะเบลเยียมได้เลยเพราะนั้นในเรื่องของ Head to Head ต้องยกให้เบลเยียมผู้มาเยือนดูดีกว่าส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นเวลพวกเขานะครับแพ้สามแล้วก็ชนะไปสองเกมจากห้าเกมหลังสุดสองนัดหลังสุดแพ้รวดนะครับแพ้แคนาดาในเกมอุ่นเครื่องแล้วก็บุกไปแพ้อังกฤษในอุ่นอ่าในเกมอุ่นเครื่องเช่นเดียวกันที่สามประตูศูนย์เพราะนั้นในสองนัดหลังไม่ดีสักเท่าไหร่สำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเวลนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างเบลเยียมห้าเกมหลังพวกเขาฟอร์มดีมากครับไม่แพ้ใครเลยชนะสามเสมอสองนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับมาซิโดเนียไป ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นดูจากตรงนี้ครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างเบลเยียมดูดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเวลนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นเวลลูกทีมของเค้กเบรามี่วันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างดาโลครับกองหลังมีทางของเบนเดวิสนะครับรวมถึงทางของนะครับโจโรดอนนะครับแล้วก็ยังมีทางของวิลเลียมส่วนตรงกลางมีจอร์จคเลนนะครับนะแฮร์รี่วิลสันครับเบนเดนจอห์นสันจากสเปอร์แล้วก็ยังมีทางด้านของเดวิดบรูคนะครับหน้าเป้าเป็นกิฟเฟอร์มัวร์นะครับก็ดูตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับทางด้านของเจ้าถิ่นอย่างเวลแต่เกมนี้เจอกับเบลเยียมถือว่าเป็นงานยากพอสมควรถึงแม้ว่าจะได้เล่นในบ้านตัวเองก็ตามนะครับส่วนด้านของเบลเยียมครับลูกทีมของรูดี้กาเซียครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ก็ต้องบอกว่าเบลเยียมเปลี่ยนไปเยอะมากครับกับเกมรุกตั้งแต่รูดี้กาเซียเข้ามาเพราะว่าสไตล์การเล่นที่แตกต่างออกไปแล้วทำให้เกมรุกมันดู smooth ขึ้นนะครับวันนี้ก็น่าจะนำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างติโบกูตัวครับกองกลางก็มีทางด้านของนะครับนะเควินเดอบรอยนะครับแฮนวานาเคนจากทางด้านของคลับบูธส่วนกองหน้าเนี่ยสามคนนะครับก็มีทางด้านของซาเรเมเกอร์จากเอซีมิลานนะครับเลโดทอซาจากอาร์เซนอลแล้วก็เจเรมี่โดกูจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ถือตัวได้หลักๆอยู่ครบเช่นเดียวกันสำหรับทางด้านของเบลเยียมขาดเพียงแค่กองหน้าตัวเก่งที่มีอาการบาดเจ็บอย่างพี่ตู้นะครับลูกากูเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครับลุงเฉียบมองว่าเกมคู่นี้สูสีแต่ลุงเฉียบก็ยังเชื่อใจเบลเยียมมากกว่าด้วยคุณภาพของนักเตะนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ขอว่าใจอยู่ไปกับทีมเยือนอย่างทางด้านของเบลเยียมนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปครับเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเบลเยียมเป็นต่อเวลครับอยู่ที่ครึ่งเจ้าตัวกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปถึงนะลุงเฉียบเชื่อว่าสองประตูน่าจะมีให้เห็นครับรอลุ้นตัวที่สามเพื่อรับทานเต็มส่วนการไปต่อที่ครึ่งเจ้าตัวลุงเฉียบยังมั่นใจเบลเยียมมากกว่าถึงแม้ว่าจะเล่นเป็นเกมเยือนพวกเขาต้องการสามแต้มเพื่อยึดจ่าฝูงครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับเบลเยียมที่ครึ่งเจ้าตัวบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างไอร์แลนด์เหนือครับวันนี้พวกเขาเจอศึกใหญ่ต้องเปิดบ้านรับมือการเยือนทีมชาติเยอรมนีครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป เอ นะครับนะเจ้าถิ่นครับไอร์แลนด์เหนือเนี่ยสามเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมมีหกแต้มเช่นเดียวกันครับเยอรมนีสามเกมที่ผ่านมาชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้มเช่นเดียวกันแต่ว่าลูกได้เสียเนี่ยดีกว่าทั้งสโลวาเกียแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือก็เลยได้อยู่อันดับที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นเกมแย่งจ่าฝูงนะครับส่วนด้านของนะครับนะ head to head คู่นี้เจอกันมานะครับห้าเกมหลังสุดทุกถ้วยทุกรายการเป็นด้านของเยอรมนีชนะไปทั้งหมดห้าเกมนะครับแล้วก็เกมแรกในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปที่ผ่านมาก็เป็นเยอรมันเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะไอร์แลนด์เหนือไปได้ก่อน สามหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ห้าเกมหลังสุดต้องยกให้เยอรมนีดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นนะครับไอร์แลนด์เหนือพวกเขาชนะสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมถือว่าฟอร์มดีใช้ได้นะนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะสโลวาเกียไป สองศูนย์ ส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างเยอรมนีห้าเกมหลังสุดพวกเขานะครับแพ้สามแล้วก็ชนะไปสองเกมสองนัดหลังสุดพวกเขาชนะรวดนะครับเปิดบ้านชนะไอร์แลนด์เหนือไป สามหนึ่ง แล้วก็เปิดบ้านชนะลักเซมเบิร์กไป สี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับยังดูกระท่อนกระแท่นพอสมควรนะส่วนร่างของนะครับนะรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับเจ้าถิ่นไอร์แลนด์เหนือลูกทีมของไมเคิลโอนิลวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สาม ห้า สอง ก็นำทัพรวมสามประตูอย่างด้านของเฟเรลครับกองหลังมีแพตตี้แม็กแนนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างชาเรสแล้วก็คอนเนอร์แบตลีย์นะครับนะวิมแบ็กจากลิเวอร์พูลส่วนกองหน้าก็มีทางด้านของริสนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบสำหรับเจ้าถิ่นอย่างไอร์แลนด์เหนือแต่การเจอกับอินซิเล็กเยอรมนีลุงเฉียบเชื่อว่าเขารอดยากครับถึงแม้ว่าเกมนี้จะเล่นในบ้านก็ตามส่วนด้านของเยอรมนีครับลูกทีมของจูเลียนไนกมันครับวันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพรวมสามประตูจอมเก๋าอย่างโอลิเวอร์เบลมันจากโฮฟเฟนไฮม์ครับกองหลังก็มีชรอชแบกจับคู่กับโจนาธานทานะครับแล้วก็แบ็คขวาเป็นคิมิดแบ็คซ้ายเป็นดาวิดรวมส่วนตรงกลางมีพาโปรวิดนะครับนะกอเรสกานะครับฟอเรสเวียตซักกานาบีแล้วก็อาเดยิมี่ส่วนหน้าเป้าเป็นวัวชเมเดอร์นะครับก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับทางด้านของผู้มาเยือนอย่างอินซิเล็กเยอรมนีครับเพราะนอกจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าทางด้านของเยอรมนีครับเป็นต่อทางด้านของไอร์แลนด์เหนือค่อนข้างเยอะครับดูดีกว่าเยอะตัวผู้เล่นนะครับคุณภาพเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับประสบการณ์เพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมั่นใจว่าเยอรมนีน่าจะบุกไปคว้าสามแต้มในถิ่นของไอร์แลนด์เหนือได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ให้เชียร์ไปที่อินซิเล็กเยอรมนีนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของเยอรมนีครับเป็นต่อทางด้านของไอร์แลนด์เหนือเจ้าถิ่นอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้เกมแรกเจอกันมาจบที่สามประตูต่อหนึ่งเพราะนั้นเกมนี้สี่ประตูน่าจะไปถึงอยู่ลุงเฉียบมองว่าไปเชียร์กำแพงบนที่สามช่วงตัวได้นะครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้า ครับลุงเฉียบชอบเยอรมนีมากกว่าเพราะฉะนั้นครับหนึ่งประตูสำหรับพวกเขาไม่น่าจะใช้งานยากลุงเฉียบชอบพวกเขาทำได้ไปลุ้นประตูที่สองอยู่ไปกับทีมชาติเยอรมนีเพื่อลุ้นเป็นจ่าฝูงนะครับบอกได้เลยครับค่ำคืนนี้อินซิเล็กเยอรมนี หนึ่งจุดห้า เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างสโลวีเนียครับวันนี้พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของนะครับนะสวิตเซอร์แลนด์ครับเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่ห้าในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับกรุ๊ป บี ทางด้านของเจ้าถิ่นสโลวีเนียสามเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะเลยนะครับนะเสมอสองแพ้หนึ่งมีเพียงแค่สองแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามส่วนด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับสามเกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวดแล้วก็มีเก้าแต้มเต็มนะครับนัดล่าสุดในฟอร์มยอดเยี่ยมบุกไปชนะสวีเดนได้ถึงถิ่นที่สองประตูต่อศูนย์ด้วยนะครับฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของนะครับตารางคะแนนต้องยกให้ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับส่วนด้านของนะครับ head to head คู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดนะครับเป็นสวิตเซอร์แลนด์ครับชนะไปทั้งหมดสี่เกมแล้วก็สโลวีเนียชนะไปหนึ่งเกมนะครับก็ถือว่า head to head เนี่ยต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่าเยอะแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเล่นกันในเกมแรกนะศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปเตะกันที่บ้านของสวิตก็เป็นสวิตเปิดบ้านไล่ถล่มสโลวีเนียไปถึง สามศูนย์ นะครับส่วนด้านของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับเจ้าถิ่นสโลวีเนียพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดบุกไปเสมอโคโซโวมา ศูนย์ศูนย์ นะครับส่วนด้านของสวิตห้าเกมหลังสุดชนะรวดนะครับนัดล่าสุดอย่างที่ผมบอกบุกไปเอาชนะสวีเดนได้ถึงถิ่นที่สองประตูต่อศูนย์นะครับนั่นก็ถือว่าฟอร์มการเล่นถ้ามองในภาพรวมห้าเกมหลังสุดต้องยกให้ผู้มาเยือนอย่างสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นสโลวีเนียวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอย่างด้านของยานโอบักจากแอตเลติโกมาดริดนะครับตรงกลางก็มีทางด้านของนะครับนะสโตยานโนวิชนะครับแล้วก็กองหลังอย่างเบกาโรส่วนกองหน้าเนี่ยก็เป็นทางด้านของเบนจามินเซตโก้นะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบนะสำหรับเจ้าถิ่นอย่างสโลวีเนียแต่การเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้ลุงเฉียบมองว่าถึงจะเล่นในบ้านก็ตามน่าจะรอดยากครับลุงเฉียบจะมองว่าสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่านะครับส่วนด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับลูกทีมของมูรัตยาคินครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นำทัพโดยสามตัวอินโคเบลครับกองหลังมีอาคารจี้นะครับนะแล้วก็ทางด้านของริคาโดโรดิเกสนะครับนะส่วนตรงกลางครับมีกรานิกชาก้านะครับฟอยเรอร์แล้วก็ยังมีกองหน้าอย่างเอมโบโรนะครับแล้วก็ริมเส้นสองข้างเป็นทางด้านของวากัสแล้วก็เอนดอยนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบสำหรับนะครับทีมฟอร์มแรงอย่างสวิตเซอร์แลนด์พวกเขาต้องการอีกสามแต้มเพื่อการันตีนะครับไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นครับดูตรงนี้ต้องบอกว่าสวิตเซอร์แลนด์ดูดีกว่าจริงๆนะครับส่วนในเรื่องของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์ครับเป็นต่อเจ้าถิ่นอย่างสโลวีเนียอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หรือว่าครึ่งเท่าตัวนะครับกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สอง สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงอยู่แต่ว่าใครจะไปก็ต้องดูให้ดีเพราะว่าสโลวีเนียเล่นในบ้านเป็นทีมที่เล่นแบบรัดกุมนะครับอาจจะไปไม่ถึงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักให้ดีสำหรับกำแพงบนคู่นี้นะครับส่วนการไปต่อที่ครึ่งตัวหรือว่า ศูนย์จุดห้า หนึ่ง เกมนี้ไปเชียร์สวิตเซอร์แลนด์ครับ หนึ่งถึงสอง ประตูสวิตเซอร์แลนด์ทำให้พวกคุณแน่ครับลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาอยู่ในช่วงที่มั่นใจเพราะนั้นเกมนี้ไปอยู่กับลูกทีมของมูรัตยากินอย่างสวิตเซอร์แลนด์บอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับเราไปดูเกมระหว่างยูเครนครับวันนี้พวกเขาจะเล่นสนามกลางนะเจอกับทางด้านของอาเซอร์ไบจานเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ปดีนะครับเจ้าถิ่นนะครับนะยูเครนสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มรั้งอันดับที่สองส่วนอาเซอร์ไบจานสามเกมที่ผ่านมายังไม่ชนะใครครับเสมอหนึ่งแพ้สองมีเพียงแค่หนึ่งแต้มรั้งอันดับสุดท้ายของตารางก็ถือตารางคะแนนกรุ๊ปนี้ต้องยกให้ยูเครนดูดีกว่าส่วนในเรื่องของ head to head คู่นี้จะประมาณหนึ่งเกมครับเกมแรกก็เล่นกันที่บ้านของอาเซอร์ไบจานในรอบคัดเลือกนี่แหละก็เป็นทางด้านของยูเครนบุกไปเสมอมาได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับส่วนในเรื่องของฟอร์มห้าเกมหลังสุดครับยูเครนพวกเขาชนะสองนะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนัดล่าสุดอย่างที่ลุงเฉียบบอกพวกเขาบุกไปชนะไอร์แลนด์นะครับได้ถึงถิ่นที่ห้าประตูต่อสามส่วนทางด้านของนะครับผู้มาเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานครับห้าเกมหลังพวกเขานะครับไม่ชนะใครเลยแพ้สามเสมอสองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ฝรั่งเศส สามศูนย์ เพราะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่ายูเครนดูดีกว่าเยอะนะครับส่วนทางด้านของนะครับรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางด้านของยูเครนครับวันนี้น่าจะมาในระบบเดิมครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นำทัพรวมสามตัวอินทูบินครับนะกองหลังก็มีทางด้านของมิคาเรนโกนะครับตรงกลางก็มีพวกซาปเชนโกนะครับนะซูดาคอฟแล้วก็กองหน้าเป็นวานัสนะครับก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบหมดสำหรับทางด้านของยูเครนนะครับลุงเฉียบยังเชื่อว่าพวกเขาดูดีกว่าผู้มาเยือนอย่างอาเซอร์ไบจานค่อนข้างเยอะนะครับส่วนอาเซอร์ไบจานครับวันนี้น่าจะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าอย่างเอเมรี่ครับกองหลังก็มีด้านของนะครับบาดารอฟนะครับรวมไปถึงกองกลางอย่างทางด้านของนะครับบายามอฟนะครับก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าอาเซอร์ไบจานเป็นรองเยอะครับแถมเกมนี้ทางด้านของยูเครนเนี่ยต้องการสามแต้มเพื่อยึดอันดับที่สองเพื่อไปเล่นเพย์ออฟนะครับแล้วก็ลุ้นตั๋วเข้ารอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก อีกด้วยเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเกมนี้ครับยูเครนดูดีกว่าอาเซอร์ไบจานแล้วน่าเชียร์ยูเครนมากกว่านะครับส่วนด้านของนะครับแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้ยูเครนครับเป็นต่ออาเซอร์ไบจานอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ขีดสองกำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่สามช่วงตัวกำแพงบนเกมนี้ไปได้ครับยูเครนอยู่ในช่วงที่มั่นใจหลังจากเกมล่าสุดเนี่ยพวกเขานะครับสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ถึงห้าประตูต่อสามลุงเฉียบยังมองว่าพวกเขายังอยู่ในฟอร์มที่ดีครับส่วนอาเซอร์ไบจานฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแล้วที่สำคัญตัวผู้เล่นเนี่ยเป็นรองทางด้านของยูเครนค่อนข้างเยอะครับฉะนั้นเกมนี้ หนึ่งจุดห้า สอง ไปเชียร์ทางด้านของยูเครนได้ส่วนกำแพงบนสามช่วงตัวลุงเฉียบมองว่าไปถึงแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับบอกได้เลยยูเครนเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ คู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปดูเกมระหว่างสวีเดนครับเปิดบ้านเจอกับโคโซโวเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนกรุ๊ป บี นะครับนะเจ้าถิ่นสวีเดนครับสามเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครเลยนะเสมอหนึ่งแพ้สองมีเพียงแค่แต้มเดียวรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางส่วนโคโซโวครับสามเกมที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มรั้งอยู่อันดับที่สองก็ถือตารางคะแนนนะครับโคโซโวดูดีกว่าแต่ถ้าเกมนี้สวีเดนชนะพวกเขาก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่อันดับที่สองได้เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยยังประมาทชนะของสวีเดนไม่ได้แถมเกมนี้เล่นในบ้านแล้วก็ตัวเล่นหลักๆอยู่ครบด้วยนะครับส่วนในเรื่องของนะครับ head to head คู่นี้จะมาสี่เกมนะครับเป็นทางด้านของสวีเดนชนะได้สามเกมแล้วก็แพ้กับโคโซโวไปหนึ่งเกมเพราะฉะนั้นในเรื่องของ head to head ต้องยกให้สวีเดนดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสวีเดนพวกเขานะครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป สองศูนย์ ส่วนด้านของโคโซโวห้าเกมหลังสุดนะครับพวกเขาชนะสามแล้วก็เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแต่ส่วนใหญ่เนี่ยโคโซโวจะได้เล่นในบ้านสี่เกมที่พวกเขาไม่แพ้เลยเนี่ยคือการเล่นในบ้านล้วนๆนะครับส่วนเกมเยือนเนี่ยบุกไปแพ้สวิตเซอร์แลนด์มา สี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นครับในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยลุงเฉียบมองว่าโคโซโวดูดีกว่าแต่เกมนี้โคโซโวต้องบุกมาเยือนสวีเดนลุงเฉียบนะครับยังมองว่าสวีเดนดูน่าเชียร์นะครับส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับเจ้าถิ่นสวีเดนวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับไม่กลัวโคโซโวอยู่แล้วครับน่าจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างด้านของโยฮันสันครับกองหลังมีอิซักเฮียนนะครับรวมถึงด้านของกุดมุนสันส่วนตรงกลางก็มีคาร์ลสตอมนะครับนะรวมถึงกองหน้าอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักแล้วก็วิกตอร์กริเกลสกองหน้าจากอาร์เซนอลก็ถือว่าตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแถมเกมนี้เล่นในบ้านเจอกับโคโซโวด้วยนะครับส่วนโคโซโวเกมเยือนไม่ดีอยู่แล้วนะครับนะก็ถือว่าดูน่าสนใจกว่าสำหรับเจ้าถิ่นอย่างสวีเดนนะครับส่วนด้านของผู้มาเยือนอย่างโคโซโววันนี้น่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับอย่างด้านของมูริตครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยมีทางด้านของนะครับนะวอตโวด้าแล้วก็กองหน้ามีทางด้านของมูริกีกองหน้านะครับนะประสบการณ์สูงจากมายอร์กาแล้วก็ยังมีทางด้านของรามานี่ด้วยก็ดูตัวเล่นหลักๆโคโซโวก็น่าจะอยู่ครบแหละครับกับการบุกมาเยือนสวีเดนแต่ว่าเกมนี้ต้องบอกพวกเขาเป็นรองเยอะครับแถมต้องบุกมาเยือนสวีเดนเอกลุงเฉียบเชื่อว่าเขารอดยากแน่ๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้มองไปที่สวีเดนครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้สวีเดนครับเป็นต่อโคโซโวอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า การแพ้บนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้าขีดสาม การแพ้บนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าไปได้สองประตูยืนพื้นมีให้รอลุ้นตัวที่สามเพื่อรับทางเต็มส่วนการต่อที่ หนึ่งจุดห้า ลุงเฉียบมองว่าหนึ่งประตูสำหรับสวีเดนมีแน่ครับเล่นในบ้านไม่ได้กลัวโคโซโวอยู่แล้วแล้วที่สำคัญเลยโคโซโวเกมเยือนไม่ดีครับเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับสวีเดนเจ้าถิ่นบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับไปดูเกมระหว่างสโลวาเกียเจ้าถิ่นเปิดบ้านรับมือกับเยือนรักแซมเบิร์กเกมคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่ห้านะครับในส่วนของตารางคะแนนนะครับกลุ่ม เอ เจ้าถิ่นนะครับสโลวาเกียสามเกมที่ผ่านมาพวกเขานะครับชนะสองแพ้เกมเดียวครับมีหกแต้มรั้งอยู่อันดับที่สามแต้มเท่ากับทางด้านของเยอรมันแล้วก็ทางด้านของไอร์แลนด์เหนือก็ถือว่ายังมีโอกาสขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับสำหรับทางด้านของสโลวาเกียส่วนลักแซมครับสามเกมที่ผ่านมาพวกเขายังไม่ชนะใครแพ้รวดยังไม่มีแต้มรั้งอยู่อันดับสุดท้ายของตารางก็ดูตารางคะแนนต้องบอกว่าสโลวาเกียดูดีกว่านะครับสำหรับเจ้าถิ่นนะส่วนด้านของนะครับเอทเวสคู่นี้จะมาห้าเกมหลังสุดครับเป็นสโลวาเกียชนะไปสี่เกมเสมอหนึ่งเกมโดยที่รักแซมไม่เคยชนะสโลวาเกียได้เลยเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้เฮทเวสต้องยกให้สโลวาเกียดูดีกว่า ส่วนในเรื่องของฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นสโลวาเกียพวกเขาชนะสองครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้ไอร์แลนด์เหนือ สองศูนย์ ส่วนด้านของผู้มาเยือนนะครับอย่างลักเซมเบิร์กห้าเกมหลังไม่ชนะใครเลยครับแพ้สี่เสมอหนึ่งนัดล่าสุดบุกไปแพ้เยอรมนี สี่ศูนย์ เพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างสโลวาเกียดูดีกว่านะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามเจ้าถิ่นสโลวาเกียวันนี้เล่นในบ้านน่าจะมาในระบบเก่งครับ สี่ สาม สาม ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูอย่างมาตินดูบับก้ากองหลังอย่างมิลานสกิเนียนะครับนะตรงกลางก็มีทางด้านของดูด้าครับรวมถึงด้านของเบโรก็ถือตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับเจ้าถิ่นอย่างสโลวาเกียการเปิดบ้านเจอกับลักแซมเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าไม่น่าจะใช้งานยากสำหรับพวกเขาสักเท่าไหร่นะครับนะส่วนด้านของลักแซมเบิร์กวันนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบนะครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง นำทัพโดยผู้รักษาประตูอย่างมอริสนะครับตรงกลางอย่างมาตินรวมถึงด้านของโอเซนส่วนกองหน้าเป็นด้านของนะครับดาดารีนะครับนะก็ถือตัวเล่นหลักๆน่าจะอยู่ครบหมดสำหรับทางด้านของลักแซมเบิร์กนะครับแต่เกมนี้ครับพวกเขาต้องบุกมาเยือนสโลวาเกียลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขานะครับน่าจะไม่มีแต้มกลับออกไปลุงเฉียบจะมองว่าสโลวาเกียดูเหนือกว่าทางด้านของผู้มาเยือนอย่างลักแซมเบิร์กนะครับส่วนในเรื่องของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดไม้สโลวาเกียครับเป็นต่อลักแซมเบิร์กอยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า การแพ้บนเกมคู่นี้อยู่ที่ สองจุดห้า การแพ้บนเกมนี้ลุงเฉียบมองว่ามีโอกาสไปถึงนะลุงเฉียบเชื่อว่าอาจจะจบถึงสามประตูนะครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งประตูสำหรับเจ้าถิ่นอย่างสโลวาเกียที่ต้องการสามแต้มเนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าพวกเขาทำได้ครับแล้วเล่นในบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้อยู่ไปกับสโลวาเกียง่ายกว่าครับบอกได้เลยสโลวาเกียค่ำคืนนี้เฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับคู่ต่อมาครับเราอยู่ที่ศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปไปดูเกมระหว่างมาซิโดเนียเปิดบ้านเจอกับคาซัคสถานนะครับเกมคู่นี้ก็คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นเดียวกันในส่วนของตารางคะแนนนะครับต้องบอกว่ากรุ๊ปนี้มาซิโดเนียทำได้ดีครับหกเกมที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครชนะสามเสมอสามมีสิบสองแต้มรั้งอันดับที่หนึ่งส่วนคาซัคสถานเนี่ยหกเกมที่ผ่านมาชนะสองแล้วก็แพ้ไปสี่เกมมีหกแต้มเพราะนั้นดูจากตรงนี้ในเรื่องของตารางคะแนนต้องยกให้มาซิโดเนียดูดีกว่าแถมถ้าพวกเขาคว้าสามแต้มเกมนี้ได้มีโอกาสจะได้ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกปีสองพันยี่สิบหกแบบอัตโนมัติด้วยนะครับก็ถือว่าสามแต้มนี้สำคัญต่อมาซิโดเนียมากๆแต่ว่าคาซักเองก็ไม่ใช่หมูที่ทางด้านของมาซิโดเนียจะเคี้ยวได้ง่ายๆนะครับนะก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้จะจบแบบไหนส่วนในเรื่องของ Head to Head ครับคู่นี้จะมาสองเกมนะครับเป็นทางด้านของมาซิโดเนียชนะได้ทั้งสองเกมนะก็ถือ Head to Head ต้องบอกว่ามาซิโดเนียดูดีกว่าส่วนร่างของนะครับฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดครับเจ้าถิ่นมาซิโดเนียห้าเกมหลังพวกเขาแพ้เกมเดียวครับแล้วก็ชนะสองเสมอสองนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปเสมอเบลเยียมได้ ศูนย์ศูนย์ ก็ถือว่าฟอร์มดีครับส่วนเกมในบ้านนัดล่าสุดเนี่ยไล่ถล่มลิตเติ้ลสไตน์ไปห้าประตูต่อศูนย์เลยสำหรับทางด้านของมาซิโดเนียนะครับส่วนด้านของคาซักห้าเกมหลังพวกเขานะครับนะแพ้สี่แล้วก็ชนะหนึ่งนะครับนะนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านชนะลิตเติ้ลสไตน์ไป สี่ศูนย์ เพราะฉะนั้นครับดูจากตรงนี้ในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับห้าเกมหลังสุดต้องยกให้เจ้าถิ่นอย่างมาซิโดเนียดูดีกว่าผู้เยือนอย่างคาซัคสถานนะครับส่วนในเรื่องของรายชื่อตัวเล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับมาซิโดเนียเจ้าถิ่นน่าจะมาในระบบแบบรัดกุมนะครับเหมือนเดิมก็คือในร่างของ ห้า สาม สอง นะก็นำทัพโดยนะครับนะ กองหลังอย่างด้านของนะครับนะอาริออฟกี้นะครับรวมถึงตรงกลางอย่างเอลมัสนะครับแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของบราดี้ก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงก็ดูตัวเล่นหลักๆอยู่ครบแหละสำหรับเจ้าถิ่นอย่างมาซิโดเนียเกมนี้ต้องการสามแต้มนะครับนะกับการเจอกับซาคาซักเนี่ยลุงเฉียบเจ้าเขาน่าจะคว้าสามแต้มได้แต่ว่าจะชนะขาดหรือไม่ขาดนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับส่วนคาซักเองนะครับวันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็นำทัพโดยตัวเล่นหลักๆครับกองหน้าอย่างด้านของนะครับเชโนคอฟนะครับรวมไปถึงตรงกลางอย่างด้านของนะครับนะซามูโรดอฟก็น่าจะได้ออกซ้ายไปจริงเพราะนั้นครับดูจากตรงนี้ก็ต้องบอกว่าคาซักเป็นรองเยอะเหมือนกันในการบุกไปเยือนมาซิโดเนียแต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาอาจจะแพ้ไม่ขาดอาจจะจบที่สัก สองหนึ่ง หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ นะครับหรือ สามสอง อะไรประมาณนี้แต่ลุงเฉียบเชื่อว่าเขาไม่น่าจะแพ้ขาดขนาดนั้นสำหรับทางด้านของคาซักเพราะนั้นเกมนี้ครับมั่นใจว่ามาซิโดเนียชนะแน่แต่อาจจะชนะไม่ขาดนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปดูกันว่าแฮนดิแคปเปิดมาแบบไหนเท่านั้นเองนะครับส่วนด้านของแฮนดิแคปเกมนี้เปิดมาให้มาซิโดเนียเป็นต่อทางด้านของคาซักอยู่ถึง หนึ่งจุดห้า กำแพงบนเกมคู่นี้อยู่ที่ สอง สองจุดห้า กำแพงบนเกมนี้อาจจะไปถึงก็ได้นะครับแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าถ้าเกมนี้ครับ มาซิโดเนียได้ประตูนำก่อนสักหนึ่งประตูศูนย์เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าเขาเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านเล่นแบบรัดกุมเพื่อต้องการสามแต้มแน่ๆเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องดูให้ดีในส่วนของกำแพงบนนะครับส่วนการไปต่อที่ หนึ่งจุดห้าเนี่ยครับลุงเฉียบเชื่อว่ามันเยอะไปสำหรับทางด้านของมาซิโดเนียครับถึงแม้ว่าพวกเขาต้องการจะชนะแต่ลุงเฉียบก็เชื่อว่าคาซักไม่ได้หมูขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบมองว่าคาซักอาจจะแพ้ไม่ขาดครับไปเชียร์พระรอง หนึ่งจุดห้า ไปอยู่กับคาซักบอกได้เลยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับ เอาละครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายกันแล้วนะครับเราไปดูเกมกระชับมิตรทีมชาติระหว่างทางด้านของอุรุกวัยทีมจอมโหดครับจะเจอกับอุซเบกิสถานก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับของโซนเอเชียนะก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับอุซเบย์ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชาติด้วยนะครับนะเกมคู่นี้คิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับในส่วนของ Head to Head ครับคู่นี้เจอกันมาสองเกมก็เป็นเกมอุ่นเครื่องนี่แหละก็เป็นทางด้านของอุรุกวัยชนะได้ทั้งสองเกมแล้วก็จบสกอร์เดียวกันเลยก็คือ สามศูนย์ นะครับส่วนด้านของฟอร์มการเล่นห้าเกมหลังสุดนะครับอุรุกวัยพวกเขาชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งล่าสุดเนี่ยพวกเขาอุ่นเครื่องนะครับชนะโดมินิกันนะครับไปหนึ่งประตูศูนย์ส่วนด้านของอุซเบย์ห้าเกมหลังเนี่ยฟอร์มดีมากๆครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะสองเสมอสามนัดล่าสุดเนี่ยชนะกาตาร์ไป สามศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของฟอร์มการเล่นลุงเฉียบมองว่าคู่นี้สูสีนะครับดูดีด้วยกันทั้งคู่ส่วนด้านของรายชื่อตัวเล่นเนี่ยที่คาดว่าจะลงสนามนะครับทางด้านของอุรุกวัยเนี่ยลุงเฉียบก็เชื่อว่าพวกเขาน่าจะมาเต็มที่เลยไม่ว่าจะเป็นพวกฟเดโกบาวาเด้นะครับนะรวมถึงผู้รักษาประตูอย่างโรเชสนะครับนะกองกลางอย่างตอเรสนะครับรวมไปถึง โรดิเกตอะไรพวกนี้น่าจะมีชื่อนะครับที่ดูจากแผงตรงนี้อาจจะเป็นแผงที่เป็นผู้เล่นสำรองซะส่วนใหญ่เพราะว่าเจอกับโดมินิกันในนัดล่าสุดแต่ว่าการเจอกับอุซเบย์เนี่ยลุงเฉียบเชื่อว่าแตกต่างออกไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก่อนเกมการแข่งขันนะครับเราต้องมาดู line up ของทางอุรุกวัยอีกทีนะครับเพื่อความมั่นใจนะเช็คว่าจะใช้ใครลงสนามบ้างนะครับสำหรับทีมชาติอุรุกวัยนะส่วนทางของอุซเบย์เนี่ยเฉียบเชื่อว่าเต็มสูบแน่นอนนะครับก็น่าจะเล่นระบบ สี่ สี่ สอง เหมือนเดิมนั่นแหละก็นำทัพโดยกองหลังอย่างด้านของนะครับนะดารอนอฟนะครับนะรวมไปถึงตรงกลางนะครับอย่างทางด้านของนะครับนะซูคูรอฟแล้วก็กองหน้าอย่างด้านของโชมูโรดอฟนะครับก็ถือว่าตัวเล่นน่าจะอยู่ครบแหละสำหรับทางด้านของอุซเบย์นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ลุงเฉียบเชื่อว่าสนุกเป็นเกมอุ่นเครื่องที่น่าดูครับแต่ลุงเฉียบก็ยังมองว่าด้วยประสบการณ์ด้วยคุณภาพเนี่ยลุงเฉียบยังมองว่าอุรุกวัยดูเหนือกว่าทางด้านของอุซเบย์นะครับ เพราะฉะนั้นครับเกมนี้ลุงเฉียบขอมองไปที่อุรุกวัยนะครับบอกได้เลยค่ำคืนนี้อุรุกวัยเฉียบเสียบคานอย่างแน่นอนครับเอาละครับจบลงไปที่เรียบร้อยสำหรับบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่ในค่ำคืน Monday Night หรือว่าวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับคู่แรกเป็นเชียร์ฝรั่งเศสครับคู่ที่สองเบลเยียมครับสามเยอรมนีสี่สวิตเซอร์แลนด์ห้ายูเครนหกสวีเดนเจ็ดสโลวาเกียแปดคาซัคและก็เก้าอยู่ไปกับอุรุกวัยนะครับนี่คือแนวทางฟุตบอลทั้งเก้าคู่นะครับส่วนสี่ตัวที่เฉียบชอบสี่ตัวติดดาวตัวแรกเป็นเบลเยียมตัวที่สองเยอรมนีตัวที่สามสวิตเซอร์แลนด์ตัวที่สี่เป็นพระรองอย่างคาซัคสถานนะครับชอบเหมือนกันไปเชียร์ด้วยกันได้ไม่ชอบบางไว้ไม่ต้องไปลุ้นทำไมในใจฟุตบอลไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลุงเฉียบย้ำเสมอนะครับแต่ว่าบทวิเคราะห์แนวทางฟุตบอลที่เฉียบมอบให้ในทุกๆคลิปน่าจะช่วยในการประกอบการตัดสินใจของพี่ๆได้ระดับหนึ่งลุงเฉียบก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นครับใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมใครอยากได้ฟุตบอลสดตลอดทั้งวันรวมไปถึงชุดของการตัวเน้นตัววีที่ลุงเฉียบจะวางไว้ให้ในทุกคืนเนี่ยสามารถเข้ามารับได้เลยครับนะลุงเฉียบมีกลุ่มอยู่ทั้งหมดห้ากลุ่ม สองพัน ชีวิตผลงานมีเห็นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วทั้งในหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มนะครับฝากไว้แล้วกันครับเข้ามาไม่ได้เสียอะไรมีกิจกรรมประกันทีมเน้นให้ทุกคืนถ้าทีมเน้นลุงเฉียบประกันไม่มาเรามีการเคลมคืนให้ด้วยนะไปเพราะฉะนั้นพี่ๆจะไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอนนะครับ แอท แอล เอส เจ็ดเจ็ด หรือว่าจิ้มลิงก์ที่เฉียบวางไว้ก็ได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เสียอะไรแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งมาลุยไปด้วยกันกับลุงเฉียบเสียบคานนะครับส่วนใครจะเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดติชมลุงเฉียบคอมเมนต์มาเยอะได้เลยลุงเฉียบยินดีรับฟังทุกท่านแต่ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงเฉียบกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ